สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแอนสาวเมืองกาญนะคะ วันนี้ก็ไม่มีวิดีโอไปท่องเที่ยวที่อื่นนะคะ ก็อยากจะอวดน้องผักที่แอนปลูกไว้นะคะ อันนี้เป็นแตงกวาค่ะ เมื่อวาน2 วันที่แล้วแอนได้ไปหากิ่งไม้นะคะ มาให้เขาเลื้อยให้เขาพันนะคะ วันนี้ออกมาดูสิเขาใช้อะไรเขาเรียกอะไรเถาวัลย์หรือหนวดพันต้นกิ่งไม้ที่แอนเอามาแล้วนะคะ ที่เอามาให้เขาแล้ว ออกดอกเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะติดลูกไหมนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นสปริงเกอร์ที่แอนติดตั้งเอาไว้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นกะเพรา กลับมาจากบ้านน้องตาลได้ 3-4 วันแล้ว แอนก็มาแยกกะเพราที่แอนเพาะเมล็ดไว้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นกะเพราหมดเลย เบี้ยกะเพราหมดเลย มีทั้งหมด 10 ต้น อันนี้ต้นแมงลักที่คนไทยให้มาจากชาวตันค่ะ รู้สึกดีใจมาก ต้นกะเพราตั้งต้นขนาดนี้แล้วเราจะมีกะเพรากินแล้ว หวังว่าน้องจะรอดนะคะ ขอให้น้องแคล้วคลาดปลอดภัย <laughs> ต้องใช้คำพูดนี้เลย ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจริงๆ อันนี้จะเป็นต้นมะเขือเทศค่ะ เหมือนตัวเพี้ยหรือตัวอะไรมากินเขานะคะ มีลูกให้กินแล้ว2 ลูก นางกำลังติดดอกอีก รู้สึกดีใจนี่เลย อันนี้จะเป็นต้นแตงกวาของแอนมีหมด 2 4 6 8 ต้นนะคะ ติดดอกทุกต้นแล้วอันนี้เลยเนี่ยน้องก็กำลังจะพันแล้ว ดีใจมากเลย นี่เลยค่ะ ต้นดอกสวยๆ <laughs> นี่เลยน้องก็ใช้หนวดพันกิ่งไม้ไปแล้ว อันนี้จะเป็นต้นโหระพาค่ะ งามมาก ดีใจที่สุดเลย น้องคงได้น้ำตลอดอะค่ะ แล้วก็ ย้ายจากกระถางนะคะ มาลงดิน ก็น่าจะ ชอบดินด้วยแหละ คงจะไม่อยากอยู่ในกระถางนะคะ อันนี้เป็นต้นพริกค่ะ ออกลูกแล้ว นี่เลย ต้นนี้กำลังออกดอกเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยพริกนะคะ ที่แอนแยกเอาไว้ มีอีกหลายต้นเลยนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นต้นมะกรูดค่ะ อันนี้จะเป็นต้นนางกวัก อันนี้จะเป็นต้นหูช้างที่พี่หน่อยให้มาประมาณ 2-3 เดือนแล้วค่ะ ต้นใหญ่มาก ต้นโตไวมากเลย นี่เลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พามายลโฉมน้องๆ ดีใจ ว่าจะถ่ายคลิปลงหลายวันแล้ว แต่ก็ไม่ได้ถ่ายมัวแต่ยุ่งอันนู้นแอนทำแปลงโรยผักชีไว้นะคะ ตรงนั้น ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องสาวแอนสาวเมืองกาญจน์ด้วยนะคะ เอาไว้จะมาอัปเดตต้นผักของแอนนะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไงมั่ง โดยเฉพาะต้นกะเพราค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ